น้ำที่ว่าจากน้ำกกกับน้ำที่ขุดนะครับ ว่าจะต้อง ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับใช้ได้ครับหรือจะ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน
ส่วนของสุขภาพในส่วนของการใช้ชีวิตที่เราเคย ใช้ชีวิตกันมาเนี่ย
จาฮาวะสตาสนะ ไปมาลำบากเลย แต่ยังถึงวันศุกร์
ความหมายที่ถูกต้องนะครับ เกาให้ถูกที่คัน คันให้ถูกที่เกา นะครับ
ในการโรงพยาบาลแม่อายครับนะครับคุณหมอเฉลิมนะครับคุณหมอเฉลิมนะครับเนาะขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ อนุไลออนมหาจักร8นะครับเมื่อกี้เห็นห้องน้ำเย็นด้วยนะครับมีหลายโรงนะครับเดี๋ยวจะประกอบเข้าอยู่ตรงใน นะครับเข้ามาอยู่ในแนวของจราจรคือแนวชลบกันไว้เนี่ยนะครับพี่น้องเรานะครับสุมาอาจารย์ที่นั่งอยู่ข้างนี่นะครับที่นั่งอยู่นี่ขอเมตตาครับ
ภาคส่วนวิชาการเองก็ตรวจพบว่ามันมีการปนเปื้อน เมื่อวานนี้เราทำเวทีทำข้อมูลค่ะทำให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้สูญเสียและได้รับ
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นที่เราเป็นคนสร้างแต่ใครเป็นคนสร้าง
ของเหมืองแร่ต่างๆซึ่งไม่มีความรับผิดชอบด้านสิ่งแวดล้อมค่ะมีประมาณนี้
ดังนั้นก็ขอ ขอบคุณนะครับท่านพอสายใจนะครับท่านพอสายใจสุวรรณนะครับที่ได้ ลงชื่อลงเสียงไม่ขนาดได้หนึ่งเมลครับแล้วก็
มันได้ทุกภาษา จะไปทิ้ง ยกไม่ไหวไม่ไหวดาบตอนนี้ตัดใจทำไมต้องเอาดาบมา
อยู่ใช่ไหมครับ เรารู้สึกว่าอย่างนี้มันเป็นธรรมหรือเปล่า วิธีการง่ายๆวันนี้อีกวันหนึ่งที่สำคัญวันนี้คือวันที่เรียกว่าวันสิ่งแวดล้อมโลกใช่ไหมครับ ดังนั้นโลกต้องกลับมาดูแลผืนป่าผืนน้ำผืนไม้ของพวกเราวันนี้เนื่องจากเป็นวันสิ่งแวดล้อม ทุกครั้งที่โอเอได้มีโอกาสนำเสนอประเด็นในสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากเราก็
ขอให้ลูกทั้งหลายช่วยแม่หน่อยเนี่ยเรามาเป็นตัวแทนพูดแทน ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ แม่น้ำกก ดังนั้นสิ่งแวดล้อมหรือแม่น้ำกกถือว่าเป็นสิ่งให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย คนไทยเราจึงถือว่าแผ่นดินเป็นแม่น้ำก็เป็นแม่ อาหารการกินต้นไม้ก็เป็นแม่แผ่นดินเราจึงเรียกว่า แม่ธรณี
N ในที่นี้คือคำว่า negotiation เด็กๆจำภาษาอังกฤษนะคะ negotiation แปลว่าการเจรจา ใครต้องเป็นผู้นำเจรจา
หรือชาวบ้านเองเนี่ยก็ตรวจพบว่ามันมีความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับปลาของเรานะคะ ปัญหาอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาที่แม่น้ำกกอย่างเดียว มันยังมีปัญหาที่แม่น้ำสาย ปัญหาที่แม่น้ำรั่ว แล้วที่มันรุนแรงมากกว่านี้ก็คือ แม่น้ำทุกสายเนี่ยมันจะไหลลงไป
อำนาจได้ แก้ไขปัญหาให้ถูกจุดเกาให้ถูกที่คัน
ทักขินังมโนกัมมังมณีติเตปัทักขินพระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุ
ขอเรียนเชิญนะครับ ศิลปิน ชาติพันธุ์นะครับ ประสิทธิ
ที่จัดเก็บไปด้วยนะครับแต่ของเรานะครับทุกเสียงทุกข้อความจะส่งท้าย
เหมืองแร่ที่เป็นพิษคืนไป เอาน้ำใสใสคืนมานะครับเนาะ เป็นเรียนที่